การรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 49 การรัฐประหารครั้งนั้น เห็นชัดเจนว่า เป้าหมายของการรัฐประหารไม่ใช่เพียงแต่รัฐประหารเพื่อจะยึดอำนาจจาก พันตำรวจโททักษิณเท่านั้น แต่มันมีอเจนดามีวาระซ่อนเร้น ที่บอกว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงระบบประชาธิปไตยเขาไม่เอาแล้วระบบประชาธิปไตย ความคิดอันนี้มีตั้งแต่ในแผ่นดินเก่าเพราะตอนรัฐประหาร 19 กันยายน 49 นั้นอยู่ในรัชกาลที่ 9 แต่ว่าเมื่อพลเอกเปรม เป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้ ก็เอาองคมนตรีอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือ พล เอกสุรยุทธ์จุลานนท์นี่ท่านเป็นองคมนตรีตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับเป็นมานานแล้ว แล้วเขาก็หมายมั่นว่าจะปั้นให้ พลเอกสุรยุทธ์นี่ขึ้นเป็นประธานองคมนตรี วันนี้ก็ได้เป็นณวันนั้นจึงเอา พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับ แต่เมื่อ ดำเนินการเขาก็คิดว่าพอยึดอำนาจแล้วด่าอำนาจเก่าด่าทักษิณทั้งปีการเลือกตั้งคงแพ้แน่ ก็จะเอาประชาธิปัตย์มาแทน แต่แล้วก็ไม่ชนะ ประชาธิปัตย์ก็ล้มเหลว ก็ได้คุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี ผมต้องพูดเรื่องเก่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ท่านเห็นเชื่อมโยงกับเหตุการณ์วันนี้ เป็น สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า14ปีนี้เป็น14ปีที่อธิบายความพังทลายของระบบปกครองไทยวันนี้ ที่เกิดจากคนทำรัฐประหารเกิดจากอำนาจเผด็จการซึ่งลำพองใจว่าฉันมีอำนาจฉันทำได้และจะทำสำเร็จแล้วมันไม่สำเร็จครับ19 กันยายน 49 นั้นไม่สำเร็จเพราะพอเลือกตั้งประชาชนก็ให้คะแนน กับทักษิณอีก ก็ได้นายสมัครในนามพรรคพลังประชาชน ก็แกล้งยุบทั้งไทยรักไทยยุบพลังประชาชนก็มาเป็นเพื่อไทยก็ไม่สำเร็จอีกก็คุณยิ่งลักษณ์ชนะอีก ดังนั้น10 กว่าปี พันธมิตรกปปส.ประชาธิปัตย์ก็ร่วมกันก่อจลาจลต่อเนื่องกันจนกระทั่งถึงการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 57 ทั้งหมดนี้แหละครับที่มันบอกความเป็นจริงว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงระบบแล้ว ผมพูดกับท่านหลายครั้งนะฮะ แล้วในแผ่นดินใหม่ยิ่งชัดเข้าไปอีกก็คือการขุดหมุดคณะราษฎร หายไปเฉยๆโดยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็ต่อมาตามมาด้วยการรื้ออนุสาวรีย์ปราบกบฏหรือที่เรียกว่าปราบกบฏบวรเดช บางคนก็เรียกอนุสาวรีย์หลักสี่ บางคนตามชื่อทางการจริงๆคืออนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ อุ้มหายไปเฉยๆเลยครับเบลอบาราจนถึงวันนี้พูดไม่ได้ คนก็เชื่อว่าอันนี้เป็นอันเดียวกันแน่คนมีอำนาจพิเศษสั่งการแน่ จนถึงกับรื้ออนุสาวรีย์ ของพญาพหลพลพยเสนาหรืออนุสาวรีย์ของจอมพลป.หรือ เปลี่ยนชื่อค่ายพหลโยธิน ค่ายทหารปืนใหญ่ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของทหารไทย ส่วนทหารบางคนไม่ภาคภูมิใจก็แล้วแต่ท่านแต่ตามประวัติเขาเป็นอย่างนั้น คือทหารปืนใหญ่จะเป็นทหาร ที่เก่ง พญาพหลเป็นทหารปืนใหญ่ครับ จนถึงวันนี้จปร.เวลาสอบเพื่อจะเลือกเหล่าเนี่ยคนคะแนนดีๆจะได้ทหารปืนใหญ่นะครับ เพราะทหารปืนใหญ่นั้นเป็นเขาเรียกว่าราชินีแห่งสงครามในพื้นที่ทหารรบการรบนี่ ทหารปืนใหญ่เขาก็มีความภาคภูมิใจ ต่อนายทหารปืนใหญ่ที่เป็น นะครับคืออย่างพญาพหล และก็เป็นผู้เปลี่ยนแปลงการปกครอง ในรัชกาลที่ 9 เขามี พระปรีชาสามารถ มีความฉลาดนะครับเขาไม่ไปกระทบในบางเรื่อง แต่ว่าทิศทางนั้นน่าจะเป็นไปได้ว่าทิศทางเดียวกันกับรัชกาลที่ 10 ปรากฏว่ารัชกาลที่ 10 นี้ รูปธรรมเกิดขึ้นเต็มที่ที่ผมต้องอ้างรัชกาลเพราะว่า ความสำคัญของกษัตริย์เนี่ย อธิบายในระบบการเมืองเหมือนบางทีเราพูดว่ารัชกาลที่ 1มีอะไรรัชกาลที่ 2มีอะไรรัชกาลที่ 3รัชกาลที่ 1รวบรวมประเทศรัชกาลที่ 2เก่ง ด้าน บทกวีรัชกาลที่ 3รัชกาลที่ 2เก่งด้านบทกวีมีการแต่งเพลงพระจันทร์ลอยเลื่อนนี่ตามประวัติศาสตร์เนี่ยผมยังจำได้อยู่นะรัชกาลที่ 3เก่งทางการสงครามและการค้าแต่งเรือสำเภาเป็นรัชกาลแรกแต่งเรือสำเภา ไปขายสินค้าที่จีน เราเอารัชกาลเนี่ยเป็นมาตรฐานการวัดดังนั้นอย่าไปบิดเบือนอะไรมากนะครับ รัชกาลที่ 10ได้เกิดเหตุ 1 2 3 อย่างที่ผมว่า และล่าสุด จะมีการ รื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ขอนแก่นอีก นี่เป็นประเด็นที่ผมหยิบมาคุยกับท่าน เป็นประเด็นสำคัญว่า นี่เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่จะบอกให้เห็นว่า เขาจะล้มระบบประชาธิปไตยทั้งหมด การกล่าวว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ใช้อยู่วันนี้ที่ยังมีอยู่ใช้เป็นที่วนเวียนรถเนี่ยนะครับที่ราชดำเนินเนี่ย เขาก็อยากจะรื้อครับ แล้วผมก็เคยเอาคลิปมาโชว์ท่านแล้วว่าในอดีต เขาเตรียมการรื้อแล้วครับ ในรัชกาลที่ 9 ในช่วงที่คณะราษฎรหมดอำนาจไปเนี่ย หลังจาก 2490 เนี่ยนะครับ จนถึง 2500 หมดไปโดยสิ้นเชิงเนี่ยเขาก็อยากจะรื้ออันนี้แต่ยังทำไม่สำเร็จ และวันนี้สัญญาณว่ารื้ออนุสาวรีย์อุ้มหายอนุสาวรีย์หลักสี่หรืออนุสาวรีย์ ปราบกบฏหรืออนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ไม่มีใครกล้าพูดถึงเลย บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้ต่างจากการตายของหมอหยองที่ห้ามพูด การตายของอนุสาวรีย์หลักสี่ห้ามพูด การตายของหมุดคณะราษฎร ที่เป็นจุดที่พญาพหล ใช้เป็นจุดยืนอยู่หลัง พระบรมรูปทรงม้าตรงนั้น เป็นเรื่องเดียวกันห้ามพูดหมด เขาก็เลยเข้าใจได้ว่าอ๋อใช่แล้ว เมื่อใช่แล้วอย่างนี้ สัญญาณการเปลี่ยนแปลงมัน ก็มา ใกล้ขึ้น เหตุการณ์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่ขอนแก่นนั้น ผมต้องให้ความสำคัญมาคุยกับท่านวันนี้เป็นไฮไลท์ นั่นก็คือ นายตำรวจ นำเสนอเรื่อง เสนอถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเสนอถึงนายกรัฐมนตรีผู้กำกับการ จังหวัดขอนแก่น ถามว่านายตำรวจคนนี้ อยู่ดีๆแกจะเสนอไหมครับ การที่จะรื้ออนุสาวรีย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะทำกันได้ แต่ประเทศไทยวันนี้ เริ่มเห็นแล้วว่าอุ้มหายเฉยๆก็มีแล้ว ก็ยังดีนะครับ ที่ผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่น ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นทางการ แต่การทำเป็นทางการของท่านเนี่ย ดูข่าวหน่อยครับ การทำ เสนอเป็นทางการของผู้กำกับ จังหวัดขอนแก่นนี้ ทำให้เราคิดได้ว่าถ้าไม่มีคนสั่งคุณจะกล้าทำไหม มันไม่ใช่เพียงแต่กระทบกระเทือนต่อตำแหน่งคุณนะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในสภาเนี่ย เปลี่ยนนายก เลือกตั้งใหม่ เปลี่ยนรัฐบาลนี่ขอโทษนะฮะ ผู้กำกับขอนแก่นคนนี้ไม่ต้องผุดต้องเกิดนะครับ ผมไม่ได้ขู่นะแต่ตำรวจเขารู้ ว่าถ้าทำแหลมจนเกินเหตุอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เกิดหรอก แล้วทำทำไม หนึ่ง แกเชื่อว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตำรวจประเภทหนึ่งก็โง่ได้ที่นะฮะหรือว่าเขาอาจจะฉลาดเต็มที่ก็ไม่ทราบ เขาเชื่อว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นคนที่รู้ว่ากลไกขนาดนี้ เยอรมันอำนาจเยอรมันลงมาถึงข้างล่าง ถึงขนาดใน10ตำรวจแล้วมั้ง คงไม่เปลี่ยนแปลงฉันก็เลยแสดงเป็นฮีโร่เลยเพื่อจะได้เอาหน้าเอาตา พอแกมองย้อนขึ้นไปก็เห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติใครเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ใครเป็นผู้บัญชาการกองปราบ ใครเป็นผู้บัญชาการตำรวจ904รู้หมด คงเชื่อเช่นนั้นและอาจจะมีสัญญาณสั่งลงมาว่าเฮ้ยมึงไปทำซะ เพราะนายเขาไม่ชอบไว้ ไอ้นี่ก็ทำ จะทำด้วยความจำใจหรือจะทำด้วยความเต็มใจเพราะว่าเห็นแล้วอนาคตไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกอยู่อย่างนี้แหละประเทศเป็นเผด็จการอย่างนี้แหละ ผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นส่งหนังสือประสานขอย้ายอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่น อนุสาวรีย์อันนี้ถูกสร้างขึ้นนะครับ เมื่อปี 2486 ก็คือเป็นผลสะเทือนจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองและมีการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งเป็น monument ใหญ่เป็น center เป็นศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพก็ส่งไปถึงต่างจังหวัดเพราะตอนนั้นเสรีไทยต่างๆก็เป็นสายคณะราษฎร นะครับแล้วก็เสรีไทย หลายท่านเป็นแกนนำนั้น ไม่ว่าคุณเตียงสิริขันธ์ซึ่งเป็นปู่ของ น้องอัวเนี่ย นะครับที่เป็นผู้นำ นักเรียนนักศึกษาอยู่นี่ขณะนี้เนี่ย เขาก็เป็น อยู่เป็นสสจาก อีสาน เตียงสิริขันธ์ นะครับ ครู คลองจันดาวงศ์และอีกหลายๆคนที่ถูกสังหาร ที่ถูก สังหารในรัฐบาลของจอมพลป.ซึ่งกำลังจะกลายพันธุ์นะฮะเป็นคณะราษฎรที่กำลังจะกลายพันธุ์ในช่วงปลายเนี่ยหลังจากรัฐประหาร2490แล้วเนี่ย 4-5 คนก็มาจากอีสานเกือบทั้งนั้น ดังนั้น อนุสาวรีย์นี้มันจึงมีความผูกพันกับประวัติศาสตร์ความจิตวิญญาณของคนที่รู้การเมือง แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ผู้กำกับคนนี้ชื่อพันตำรวจเอกปรีชาเก่ง สาลิกิจประกาศว่าให้พี่น้องรู้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเพื่อนๆสสครับไอ้หมอนี่จด ในบัญชีหนังหมาไว้เลยนะครับตำรวจคนนี้ ไม่ว่าคุณจะเต็มใจถูกบังคับล่อมันซะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาลิกิจ ทำหนังสือถึงนายกเทศมนตรีครับ นะฮะ โดยอ้างว่ามีประชาชนร้องเรียนว่าหนวกหู มีคนชุมนุมหนวกหู ถ้าหนวกหูหน่อยเดียวรำคาญหน่อยเดียวแล้วลื้อได้ มันมีเรื่องรำคาญหลายเรื่องนะ เรื่องเยอรมันคนก็รำคาญเยอะนะ ถ้าอ้างว่ารำคาญเลยลื้อได้นี่เดี๋ยวเขาจะไปอ้างกันหมดนะ <laughs> นี่คือหนังสือ นะครับ เอาเดี๋ยวสิเมื่อกี้ให้ดูหรือยังเนี่ย หนังสือ ของผู้กำกับนะครับที่ถึง นายกเทศมนตรีอ้าวให้ดูก่อน ไม่ได้ยกเมฆนะครับ พี่น้องที่อยู่ในต่างประเทศก็ยิ่งเห็นชัดนี่คือหนังสือถึง ผู้ว่า ด้วยนะครับ ถึงนายกแล้วก็ถึงผู้ว่า ราชการจังหวัด เรื่องนี้ BBC เอาไปลงครับให้รู้ถึงประวัติศาสตร์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ขอนแก่นมรดกการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ถูกเสนอให้ย้าย เห็นไหมฮะ คือคนอยู่เยอรมันนี่อาจจะคิดว่าไม่สนใจอะ สำคัญไม่สำคัญกูไม่เกี่ยวกูจะทำเขาจะทำอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับที่ประชาชนให้ความสำคัญ นักข่าวเขาก็เก็บรายละเอียดนี้มา ตรงนี้ครับที่ผมกำลังจะบอกกับท่านว่าการทำอะไรตามอำเภอใจตั้งแต่รัฐประหาร19 กันยายน 49 แล้วก็ก่อจลาจลเนื่องจากว่าฝ่ายเผด็จการแพ้มาตลอดก็ก่อจลาจลไม่ให้คุณสมัครเป็นรัฐบาลอยู่ได้ไม่ให้คุณสมชายเป็นนายกอยู่ได้ไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกอยู่ได้ ความปั่นป่วนทั้งหมดนี้ กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เป็นผลจากอันนี้ครับ แล้วใครก็ตามที ที่ลำพองใจว่าฉันมีอำนาจฉันจะทำ กฎหมายสองมาตรฐานก็ไม่เป็นไรศาลสองมาตรฐานก็ไม่เป็นไรฝ่ายหนึ่งศาลสั่งจำคุกอีกฝ่ายหนึ่งทำผิดเหมือนกันไม่สั่งจำคุกเนี่ย วันนี้มันไปไกลเกินกว่านั้นแล้วครับ แล้วยิ่ง ลำพองใจไม่สร้างการปรองดอง ผมพูดมาหลายทีแล้วนะครับ10 กว่าปีที่ขัดแย้งกันมาเปลี่ยนรัชกาลจนเข้าปีที่4ที่5นี้แล้วเนี่ย แล้วไม่สนใจที่จะสร้างความสามัคคีปรองดองของคนในชาติมันจะทำให้โครงสร้างระบบต่างๆของประเทศไทยเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ แล้ววันนี้มันเริ่มเป็นรูปธรรมมาหลายเรื่อง มันกระจายตัวไปหมดเกินกว่าที่จะหวนกลับมาสู่สิ่งเก่าได้แล้วครับไม่มีทางแล้ว รูปธรรมที่ท่านเห็นท่านมีเวลานั่งก็คิดเองรวบรวมเองได้แต่รูปธรรมอันนี้ เป็นหน้าที่ที่ผมจะมา รายงานให้ท่านทราบก็คือ